สวัสดีครับ ตัวนี้ไซส์ยี่สิบเจ็ดนะครับผม เอวยี่สิบเจ็ดสะโพกสามสิบหกนะครับ เป็นทรงกระบอกนะครับผมเป้ายี่สิบเก้านะครับ วัดเส้นฉากเข้ามาจากริมผ้านะครับสองนิ้วนะครับ แล้วก็กางเกงมีจีบนะครับผมให้ระวัง ให้ระวังเส้นเป้าตามเส้นฉากได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ขยับเส้นที่เราจะติดซิปออกมาประมาณสามขีดนะครับ แล้วก็ส่งเป้าหน้านะครับผม โค้งเป้าหน้าสวยๆนะครับ ตำแหน่งซิปเราส่งขึ้นมาประมาณสามนิ้วได้เลยนะครับเอวสูงนะครับตัวนี้ เอวยี่สิบเจ็ดเราหารสี่ได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็บวกจีบนะครับผม จะเป็นจีบทวิตนะครับจีบทวิตนี่ผมจะเผื่อสามนิ้วนะครับ สะโพกสามสิบหก ผมก็จะหารสี่เลยนะครับ หารสี่แล้วก็บวกจีบด้านล่างตรงนี้ประมาณสักหนึ่งนิ้วนะครับ ชิ้นหน้าก็จะเป็นสิบนิ้วนะครับผม เสร็จแล้วให้เราแบ่งครึ่งระหว่างเส้นสะโพกตรงนี้กับเส้นเป้ายื่นตรงนี้นะครับ ได้เท่าไหร่ให้แบ่งครึ่งนะครับผม จะได้ตำแหน่งจุดกึ่งกลางของชิ้นหน้านะครับเสร็จแล้วเราให้เราวัดออกมาหาริมผ้านะครับ ได้เท่าไหร่เราวัดออกมาจนถึงยาว ตัวนี้ยาวสี่สิบ เสร็จแล้วให้เราขีดขึ้นไปข้างบนนะครับเส้นจุดกลางๆเส้นนี้ แล้วก็ทำจีบเลยนะครับ จีบทวิตจะเป็นแบบจีบชนกันแบบนี้นะครับผม หยุดไปหนึ่งอาทิตย์ มือไม้ก็จะฝืดๆหน่อยนะครับ <laughs> มือมันมือมันลืมหน้าที่ไปแล้วนะครับ หยุดไปหนึ่งอาทิตย์ ตำแหน่งเข่านะครับวัดขึ้นมา วัดลงมาจากเส้นเป้านะครับสิบสองนิ้ว ปลายขายี่สิบหกนะครับผมจะตัดชิ้นหน้ายี่สิบสี่นะครับผม หักสองนิ้วนะครับ เสร็จแล้วให้เราเล็งเส้นปลายขานะครับ ขึ้นไปหาเส้นสะโพกเลยครับ นี่ครับแบบนี้เลยนะครับผม แล้วให้เราวัดเข่านะครับจากเส้นตะเข็บข้าง มาหาจุดกึ่งกลางแล้วก็วัดมาหาฝั่งนี้เท่าๆกันนะครับ ชิ้นหน้าเสร็จแล้วครับชิ้นหน้า ด้านบนตรงนี้เราตัดเสมอเส้นไปก่อนเลยนะครับ ครับด้านหลังนี่ส่งขึ้นมาหนึ่งนิ้วนะครับ ส่วนด้านข้างนี้เสมอชิ้นหน้านะครับผม เป้าหลังให้ต่ำลงครึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็ ขยับเส้นเป้าหลังเข้ามาจากเส้นเป้าหน้าครึ่งนิ้วเหมือนกันนะครับผม เข่ากับปลายนี้เราส่งสองนิ้วนะครับ เราก็วางตำแหน่งเส้นเป้าหลังนะครับผม เอวยี่สิบเจ็ดบวกจีบหลัง สะโพกสามสิบหก หารสี่นะครับตัวนี้ ทรงกระบอกนี้ผมจะไม่ได้วัดเข่าไม่ได้วัดต้นขานะครับ จะเอาไปขาเป็นเกณฑ์เลยนะครับผม วิธีเช็คเป้านะครับให้เราวางเลขสามนะครับ ตามจุดที่เราจะเย็บเราก็วางมาตามเส้นเป้าหน้า แล้วให้หัก ชิ้นหน้าตรงนี้ลงมาหนึ่งนิ้วนะครับ เป้ายี่สิบเก้าตรงนี้ต้องได้ยี่สิบเก้าครึ่งนะครับผมเพราะว่าเราเผื่อ เข้าขอบครึ่งนิ้วนะครับ ด้านข้างเราก็ตัดเท่ากับชิ้นหน้าลงไปเลยครับตรงนี้ กระเป๋าข้างจะเป็นกระเป๋าเฉียงนะครับ ลึกเจ็ดนิ้วนะครับผมกว้างนิ้วครึ่งหรือว่านิ้วหนึ่งสี่ก็ได้นะครับ กระเป๋าหลังไม่มีเราก็แบ่งครึ่งของชิ้นหลังเลยครับ เกล็ดหลังนี่ก็ลึกประมาณสี่นิ้วครึ่งนะครับเกล็ดหลัง นะครับ เสร็จแล้วนะครับทรงกระบอกครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ